เป็นได รู้จักเอกไดวิ่งหรือยังปลากรายอุตรดิตถ์อ่ะ <laughs> เต็มคาราเบลพี่น้อง สุดไซ ดูปลาพี่น้อง ปลานิลปลานิล โอ้โห มันเลอะ ยังใหญ่อ่ะ ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ก็ จะออกหาปลากรายแต่เช้าเลยนะครับ ประกอบเรือบันไดลงหาปลากรายกัน คอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันครับ จัดไปครับผม ตอนแรกจะยิงปลากรายอยู่ตรงกลางนั่น ลมมันแรง ผมเอาเรือเข้ามาในป่า มาหาดูปลานิลปลาชะโดในป่าก่อนนะครับ เราดูลักษณะอาการลมสักหน่อยก่อนลมมันแรงไม่ไหว แล้วเข้ามาทางนี้เราเริ่มเบาลงแล้วเมื่อกี้นี่อย่างแรง อะไรของมันก็ไม่รู้ เอาเดี๋ยวรอดูปลากันครับ ขึ้นยางก่อน มีตัวให้เห็นไหมคอยติดตามดูกันนะครับ แดดยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็ 6:30 แดดยังไม่มา ฟ้าครึ้มฝนยังไงไม่รู้มัน จะคือหมอจะคือหมอ นี่ผมก็ย้ายเข้ามาอยู่ข้างในป่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเวิ้งอยู่ในกลางป่ามายาลาบแบบนี้นะ ป่าหน้าล่องหน้าลอยมากเลย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นปลาเหมือนเดิมนะครับ คอกปลาชะโดเยอะ ปลากายมันหายไปไหนหมดไม่รู้ มันไม่น่าอยู่แล้วคอกนี้ โตหมดแล้วนะเยอะมาก คอกปลาชะโด มีแต่ปลาชะโดเต็มอ่าง ขึ้นนั่งดูปลากายไม่รู้มันขึ้นไปตรงไหนหมดไม่รู้ นี่มันขึ้นอยู่แถวนี้แหละ แล้วผมก็ขึ้นมานั่งอยู่บนเรือแล้วมันก็ไม่เห็นขึ้นเลยนั่งดูมันอยู่ ปลามันไม่ค่อยเยอะนะ มันขึ้นแล้วมันก็ไปทั่วนะ เมื่อกี้ตั้งอยู่กลางลมแรง ผมขับเรือเข้ามาว่าจะเข้ามาหายิงปลาในป่า เจอขึ้นอยู่ตรงปลายเนี่ย ตัวใหญ่ไซส์น่าจะมี 4-5 โลตัวนี้ ปลากาย เดี๋ยวผมนั่งดูเวลามันก่อนนะครับจับเวลาไว้อยู่ถ้ามันขึ้นที่เดิมเดี๋ยวค่อยเอาเรือเข้าไปยิง อีกสัก5 ปีค่อยมายิงใหม่ปลากายนี่ ให้มันขยายพันธุ์เยอะๆช่วงนี้ยังมีแต่ตัวเล็ก5 ปีนี่ ใหญ่แล้ว แล้วก็เยอะแล้ว ช่วงนี้ยังมีน้อยอยู่ มีแต่ชะโดนี่แหละ ชะโดนี่ยังมาก ไม่เห็นปลากายขึ้นเลยนะเงียบปิดเลย อ๋อโดนเฉย โดนเฉยปลากายครับ ตัวนิดเดียวคือโดนว่ะ โดนเฉยว่ะ เป็นได รู้จักเอกไดวิ่งหรือยังปลากายอุตรดิตถ์อ่ะ <laughs> เดี๋ยว วิ่ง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  วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ มาลูกมา เปิดกล้องรอเป็นชาติไม่ยอมขึ้น เดี๋ยวรีบดึงกันพี่น้องเดี๋ยวมันจะพัน เดี๋ยวมันจะไปพันต้นไมยราบ ขี้เกียจดำเอา มาขึ้นมาลองดูดิ เป็นยังไงหน้าตาปลากรายอุตรดิตถ์นี่ <laughs> งายท้องประเด็นขึ้นมาหมดเลยวะ <laughs> ตัวนิดเดียวพี่น้อง <laughs> จังบอ <laughs> เห็นได หวานเจี๊ยบ <laughs> ปลากรายอุตรดิตถ์เนี่ยครับไซส์2 โล 3 โลนี่แหละผมบอกแล้วว่ามันไม่ใหญ่ ยกขึ้นเลยนะ ยกขึ้นลงไป ตัวนี้ไม่ได้คลิปตอนยิงนะครับ จัดไปพี่น้องเดี๋ยวลงไปดูปลากัน ไปอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ นี่นะปลามันก็ขึ้นไวอยู่นะครับตัวนี้ ยิงไปคิดว่าไม่โดนโดนเฉยเลย แค่ไม่ใหญ่ พอได้ตัว ได้เห็นแล้วครับปลากายอุตรดิตถ์ มาลงเรือตั้งแต่6 โมงเช้าตอนนี้ เหลืออีก20 นาทีถึง5 โมงเช้า 11 นาฬิกา เพิ่งได้ยิงปลาตัวแรกพี่น้อง <laughs> ยังจางโอ้ ตายตายตายจัดไปครับพี่น้องให้กำลังใจกัน <laughs> พี่น้องขึ้นไป นั่งบนบันไดเมื่อกี้ ลืมเอากล้องขึ้นไปเฉยเลย คันนี้ เห็นปลาลอยขึ้นมานึกว่าปลากาย ยกปืนขึ้น กำลังจะเปิดกล้องเอ้าคำดูหัวตัวเองกล้องไม่มี เอ้ยเป็นปลานิลนะครับ ปลานิลลอยมา ใสสวยด้วยนะ เดี๋ยวดูปลานะครับ ยังอยู่ไหมนะเอออยู่ โอ้โหปลานิลไซส์เบลอเลย เต็มคาราเบลพี่น้อง ไซส์ ลอยมาเห็นขาวๆเอ้าเป็นปลานิลว่ะ กดไปเกือบข้ามเหมือนกันนะยิงฝั่งทางนี้ ทะลุฝั่งนี้ โอ้โหเกือบข้าม ได้นะครับปลานิลครับ ไซส์สวยครับผม โอ้โหลืมกล้องได้ไงไม่รู้เห็นปลาขึ้นมาปุ๊บ จะกดกล้องเอ้า กล้องหายเลยยิงเลยโอ้ยไม่ได้คลิปอีกแล้ว จัดไปครับอย่างน้อยก็ได้2 แต้ม2 นัด2 ตัวแล้วหมานคัก ปลาหายากหน่อยแต่ก็ได้อยู่ จัดไปครับผม มีเจ้าถิ่นดำปลาด้วยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเขาได้ปลาหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำมันใสมองเห็นขนาดเอาไม้พายเรือแหย่ลงไปเป็นเมตรยังเห็นเลย เสียดายผมไม่ได้เอาชุดดำน้ำมา ได้ไหมครับ ฮะ ปลาอะไรอ่ะ ปลานิลเหรอ เฮีย เบลอเลยตีหลุมเหรอ
ลอยมา
มันลอยมา
จากในป่า
แสดงว่าหลุมมันอยู่ข้างในนู่นแหละ ไม่มีเสียงไม่มีหลุมเลยใช่ไหม อ๋อหมานอยู่ ไอโดไม่เห็นเลยเหรอ เดี๋ยวตีน้ำล่อมันเลยไอโดอ่ะมันเยอะจริงๆเลย ขึ้นเรือบันไดโดเห็นมีแต่ปลาชะโดขึ้นน้ำตูมตั้มตูมตั้มอยู่นี่ เดี๋ยวไปดูปลานิลกันครับ เขาดำยิงได้ตัวใหญ่
ไม่ได้เอาจากข่ายเขานะ
<laughs> โอ้ยไข่2 นิ้ว2 เซนนี่ ปลาอะไรจะมาติดตัวนิดเดียว ไข่มันโผล่มาอีก น้ำลึกแค่นั้นนะใช่ไหม
น้ำลึกแค่นี้แหละ
น้ำมันเพิ่งขึ้นไง วัดปลามันเข้าป่าเนี่ยมันจะตีหลุมอยู่แนวนั่นน่ะ
เหมือนมันอยู่ในป่าแล้วมันออกมามัน <coughs> ออกมาติดข่ายเขาอะ ออกไม่ได้อะ
ดูปลาพี่น้อง ปลานิลปลานิล โอ้โหมันเลอะ ยังใหญ่อ่ะ เอ๊ะแล้วมันทำไมมันไม่ลอยวะ แต่ว่ายิงบกมันไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้โหใสสวยครับ ผมยิงได้ตัวนึงก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ตัวเล็กกว่านี้หน่อย โอเคพี่น้องตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว ผมจะกลับแล้ว เข้าฝั่งไปหารถแล้ว ปลามันห่างตัวมากเลยมันไม่ขึ้นไม่เห็นเลยปลากายก็น้อยนะครับ จอบมันก็หาย ปล่อยตามลมลมก็ไม่พัดไปตามใจ <laughs> เดี๋ยวจะกลับดีกว่า พอได้2แต้มอยู่ปลานิลตัวนึงปลากายตัวนึงได้ลั่น2ทีก็ได้2ตัวแก้ว จัดไปพี่น้อง จะได้ผมไม่ได้เอาชุดดำน้ำมานะถ้าเอาชุดดำน้ำมานี่ เสร็จเอกได้วิ่งอ่ะบอกเลย <laughs> กลับแล้วพี่น้องไม่ไหวลมแรงเกิน ปลาก็ไม่ค่อยมี พอได้2ตัวก็พอได้ ปลากายไปให้น้าทำแหนมปลากายเนาะ จัดไปครับ